เขาก็จะรู้ไหม
ก็มึงเล่นเซิร์ฟกูมึงก็ต้องของที่ของมันก็ต้องอยู่ในเซิร์ฟดิดิสเซิร์ฟดิ
ปักเปิด
อันนี้ไม่ใช่ดิสเซิร์ฟอันนี้เป็นดิสคุย
เอาคนนึกว่าแบบไอพีเดียวกันไง คอนอันไหนอะนิวคอเลตออนไม่ใช่
กดวี
ไปเลยเอา continue ไป
มันสร้างตัวใหม่แล้วเฮียแม่ง
เดี๋ยวจอดก่อน เดี๋ยวพี่ลง
โตฟูลรอบ
อ๋อพี่ฟาร์มตรงนี้เหรอ
ใช่ นั่นน่ะชื่ออ๋องโผล่มาแล้วเห็นไหมเมื่อกี้อยู่เมืองนี้แหละ
อ๋อโอเคครับ
โอเค
นี่นอนผมอยู่เมือง A1 นะเมืองล่างเดี๋ยวฟาร์มกัน
อืมเรื่องรถไปรถ
สู้ๆเนฟอย่าท้อ
ที่มีรถอยู่
อ๋อพี่เข้าใจผมหรอก แม่งเมื่อกี้ผมนั่งมองรถตัวเองกำลังระเบิดอยู่
ไม่ พี่มีรถสองคัน
เอาจริงนะ กูไม่หยิบ AK ติดมาด้วยสักกระบอกว่ะปล่อยทิ้งมันมี AK หนึ่งอะพี่เอทอผมแต่งเต็มเลย
เดี๋ยวพี่ให้ของขวัญปลอบใจ
ไม่เอาพี่เอ้ยเอา
เงาก็แย่ละ
แม่งพี่จากคะแนนเกือบ600แม่งเหลือ300เลยตายเกิด2รอบเนี่ย
ให้ของขวัญปลอบใจแล้วกันกินกล่องซ่อมแมวเก็บไว้ในรถแล้ว
พี่ดู1 ทุ่มอะ
เก็บแล้ว
ตั้งใจเล่นมากอะ1
ขึ้นมา
ทุ่มอะ4 ทุ่มของหายหมดเลย
เดี๋ยวพี่ให้ของขวัญปลอบใจเดี๋ยวพี่ขอกลับถึงบ้านก่อน
จะอยู่กับพี่เหมือนเดิมเดี๋ยวมาฟังด้วยกัน
มัน
แต่สตาร์ทรถอ่ะ
มัน
แม่งเครียดว่ะพี่เดี๋ยวไปลงกับบ้านพี่คอยดีกว่า
มาดิ
ลงว่ะ
กูอยากเอา Barrett ไปตกว่ะ
มาดิ
ใช่ไหมพี่มันหนักนะทิ้งๆไว้ก็บ้างก็ได้
เมื่อกี้กูเพิ่งไปเลดปราสาทกันมา
เออ นานแล้วนะที่ไม่ได้เห็นตัวเองใส่เสื้อสีส้มเนี่ยทั้งตัวนะ
เฮ้ย
เฮ้ยได้กางเกงสกอยมาด้วยเหรอ
เก่งสักหน่อย
ของแต่งขาดอีกเยอะคือสโคป
แม่งกางเกงยีน
สโคปกับแม็กแล้วก็กระสุนอ่ะ
อ้าว เต็ม
ฮะ
เต็มแล้ว
เอาให้กับผมก็ได้มา
มีแต่ไม่มีกระสุนก็เท่านั้นอ่ะ
มีน้ำมันเปล่า
ฮะ
มีน้ำมันไหม
เออน้ำมันเต็มเลยน้ำมัน
เติมเลยอะ
ไม่มีอะไรเลยเมือง A1 ไม่มีรถเลยเหรอเนี่ย
อ๋อมีอยู่ครึ่งถัง
ผมได้รถไอ้นั่นนะพี่ที่พี่เจอรถที่มันหายากแม่งระเบิด
อืม ใช่ไหม
ไม่มันใกล้พังแล้วเพราะว่าเจอมาครั้งแรกมันก็30%แล้วอะ ชีวิตเราแม่งท้อแท้ว่ะพี่ อะไรเต็มรถเลย
เอานี่มานี่หว่า
ผมไปดูการ์ตูนแล้ว
แบ็คโคเวอร์
ไม่ได้พี่เด็กคนดูแต่การ์ตูนวะ
สนุกพี่มันสนุกมาก
เริ่มหนุกไง
ใช่มันสนุก
การ์ตูนอะไรนะ
ตอนนี้ผมกำลังดูแบ็คโคเวอร์
แบ็คโคเวอร์ไม่หนุกพี่ไม่หนุก
ตอน
เพราะผมไม่เคยดู
ไอแอสตันเหรอ
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ย เคยดู อืมก็ได้อยู่อ่ะ
ไม่รู้เคยฟังแต่เพลงมันไม่เคยดู
ได้อยู่แปลว่าไม่ได้
อ่ะ เอาเหรอ
ได้อยู่แปลว่าไม่ได้
A1 ใช่ไหม
ใช่สายตำรวจ A1 พี่
เอาเดี๋ยวพี่ขับรถไปรับเอาเปล่า
เอาพี่ไกด์ไปแล้วเหรอ
โอ้โหมองเห็นบ้านตัวเองแต่ไกลเลยเว้ย
ไปแล้วไปดูการ์ตูนแล้วหนึ่งคน
พี่ไกด์
ครับ
ไปแล้วเหรอ
ฮะ
ไปแล้วเหรอพี่
พี่กำลังจะขับกลับบ้าน
อ๋อบ้านเราอยู่ฝั่งนั้นนะ
ว่าดูตัว H ในแผนที่เลย พี่ขับเข้าป่า
ให้พี่ไปรับเปล่าเนี่ย
ทางลัด
เออไปมารับผมก็ได้พี่ รู้สึกว่าในเมืองไม่ค่อยมีอะไรเลย
โอเคโอเค เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวแบตไปชาร์จรถก่อน
อ้าว แล้วพี่ผมไปกดอะไรวะทำไมอยู่ดีหน้าผมก็ไม่ไอหน้าเกมผมไม่มีอะไรเกิดไม่มีอะไรเลยอะ
กดไปกดเครื่องหมายลบอีกทีลบอะลบอะกดลบอะ
อ๋อ
รีมูฟล็อก
ลบบวกลบอะเออ
ไม่ตกใจนึกว่า
มันชาร์จไงอ่ะ
หึ
มันชาร์จไงอ่ะ
แบตเตอรี่พี่ก็กดไอ้นั่นไงพี่กด คลิกซ้ายไอ้คลิกเออกดอะไรวะ กด F ค้างอะพี่พี่ก็กดที่ว่าชาร์จแบตเตอรี่อะพี่
อ๋อโอ
เย็ด เย็ดแม่แม่งไล่กูมาเป็นขบวนเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เค
อย่านะ
ถ่านสี่ก้อนพอปะ ถ่านเล็กอ่ะ
ถ้าพี่ไม่มี skill advance พี่ก็น่าจะต้องใช้เยอะกว่านั้นอะ
ที
สี่ก้อนก็น่าจะพอพี่
่ พี่ต้องปิดประตูอีกอ่ะ
เปิดประตูมาเลยพี่เวลาผมไอ อะไรอะก่อน
เห็นว่าคนอื่นมา
ไม่ต้องปิดประตูหรอก
โอ้โห
อ๋องมีปืนเปล่า
ไม่มี
พี่เจอม้าแต่ว่าแม่งวิ่งเร็วกว่ามอไซค์อีก
เฮ้ย
อะไรอยู่ไหนอะ
ไอสัตว์แม่ง
ไม่ทันแล้ว โอ้โฮ แม่งวิ่งโคตรไวเลย มอไซค์ขับช้า
ขนมหวานไอ้เหี้ยขนมหวาน
พี่จะถึงหมู่บ้านแล้ว
เนฟแก skill ขับรถอะไรอ่ะ
เพิ่งจะถึงหมู่บ้าน
advance พี่
โอเคโอเคพี่เอา
อะไรนะ
วิ่งจะถึงหมู่บ้าน
รถอีกคันนึงก็ได้แต่ช้าหน่อยแล้วกัน
ใช่เนี่ยพี่จะถึงแล้ว
SUV
หมู่บ้านไหน
SUV ซ้อนได้ปะ
ที่มีตัว H ในแผนที่อ่ะ
พี่เฟนอะไรนะพี่
ฮะ SUV มันซ้อนได้ไหม
เอสวีนั่งได้ตั้งหลายคนพี่
อันนั้นไงพี่ของละ
ไม่ SUV SUV แบบ SUV เลยอะ
อ๋อเห็นละ ยิงแน่
ได้พี่ได้
สี่
พี่เฟนเขียนไงว่าภาษาอังกฤษ FRED ป่ะ FRIED ว่าไม่ใช่แล้วล่ะ
อเวนเจอร์รวมพลังกับซืน <laughs> กับซืนที่อะไรกับคืน สู่เหย้ามาเน็บ
มาพี่
พร้อมละ ไม่ต้องท้อเน็บเดี๋ยวไปฟาร์มด้วยกันบาเลตสองกระบอก
เลี้ยวชน
ใช่ไป
รอเราอยู่
ฟาร์มไอ้บังเกอร์ที่ A3
เออ
ผมไล่ทัวร์ทีเดียวอะพี่อาทิตย์เอ้ยอันนั้น1
ไม่
ทุ่มอะสี่บังเกอร์รวดเลย
ถ้าจะไปนึกก็ได้นะพี่มีบัตรเขียว B3 อ่ะ
B3เหรอ ไปไปพี่ไป
ข้างบนบ้านเราเอง
ไม่บ่นพี่ไก่พี่โม้อีกแล้วนะ
เอ้าจริงๆ A3 กับ B3 อ่ะ
มันไม่อยู่บนบ้านพี่มันต้องเฉียงเฉียงซ้ายนิดนึง
ลงคิวบล็อกได้
ไม่ มึงเข้าใจปะข้างบนข้างบนอ่ะ
พี่ใช้ศัพท์ผิดอะพี่ใช้ศัพท์ผิดอะ
คือบล็อกข้างบนอ่ะ เอ้ากูผิดเหรอเนี่ย
ใช่พี่
โอเคโอเคไม่เป็นไร
พี่ไม่ต้องมาแล้วนะจะวิ่งถึงบ้านแล้วพี่
คิวบล็อกไหว
<laughs> เดี๋ยวผมวิ่งไปเออว่ะระเบิดนี่ว่ะระเบิดนี่
เฮ้ยพี่กำลังไป
ออกมาเจอผมตรงถนนแล้วก็ได้พี่
พี่อยู่ตอนนี้อยู่ประมาณใกล้ใกล้ถึง A2 ละ
อ้าวพี่ไม่ได้อยู่บ้านเหรอ
เฮ้ยไม่ได้อยู่ก็มารับแกไง
เออเหรอ
กระเป๋าไปไหนอะ
พี่จะไปทำไม A2 อยู่ผมอยู่ A3
ฮะ
เอ้ยเออว่าผมบอกผิด
เมื่อกี้มึงบอกว่า A1 ป่ะ
เอ้ยเออผมพูดผิดผมอยู่ A3 พี่อยู่บ้าน <laughs> อยู่บ้าน
เอา
เออเฮ้ยคนละที่กันนี่ว่ะ ผมอยู่ A3 พี่
A3 เหรอ
A3
เอ้าเมื่อกี้มึงบอกว่ามึงอยู่
เออเมื่อกี้บอก
A1 ป่ะ
พูดผิดพี่พูดผิด อ๋อ A1 ผมบอกว่าผมอยากสร้างบ้านตรง A1
ไปทำไมใน safe zone นะ
พี่เห็น A2 ไม่เห็น A2 อะพี่มันไม่ใช่มัน A1 อะมันจะมีถนนสีขาวไป A2 พี่มันจะมีประภาคารอยู่อะ
อ๋อ
ไหนบ้านหรอ
มึงจะไปอยู่ในตืบทำไมวะกูถามจริงอะ
มันเฟี้ยวพี่
ไกลก็ไกล ไม่เฟี้ยวเพื่อน
เฟี้ยวพี่
คืออยู่ คือแบบอยู่แถว A3 อ่ะคือแบบข้างบนก็มีน่าจะมีคนสร้างนะ A2 A3 เนี่ย ไปเรทบ้าน
ผมอยู่ถนนขาวหมู่บ้าน
เออ
A3 เลยพี่ ถนนขาวหมู่บ้าน A3
เออ มึงเห็นบ้านปะ
ไม่เห็นพี่ บ้านแม่งล่องหนแน่เลย
ก็แย่ละใครใหญ่ขนาดนั้นอะคือแบบพี่กะเอาแบบฟาร์มฟาร์มจนมึงอีกอะ
ไหนวะ
สร้างอะ
ที่เดิมเลยไหมที่เดิมเลยใช่ไหม
ที่เดิมเลย แต่ขยับออกมาหน่อยนะ
ผมก็เดินผ่านมาแล้วไหนวะ
ไม่เดินไปเรื่อยๆแบบนู่นอะใกล้ใกล้ถนนใหญ่อะ พี่ขยับไปนิดนึงอะ
อ๋อ ใกล้ถนนสีเหลืองอะ ถนนใหญ่ไหนวะพี่มันมี
ใช่ใช่ใกล้ถนน
ถนนใหญ่ซ้ายหรือขวาพี่มีสองถนนเนี่ย
เหนือ เอ้าเก็บมาที่เดิมไม่ได้
ผมอยู่ที่เดิมเลยพี่บ้านอยู่ไหนนะขวา
ได้ยินเสียงรถปะ
ไม่ได้ยินพี่ ที่เดิมอยู่ตรงนี้ใช่ไหมที่เดิมอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเนี่ย
จริงปะ ใช่เหรอไม่ใช่ มึงไปถนนบังเกอร์ไว้ละ
เอ้า เอ้านี่คือบ้านเหรอ เอ้านี่คือบ้านเหรอ <chuckles>
ใช่ปะถึงอ่ะ
อ๋อ เห็นแล้วพี่
ถึงเหรอ
เห็นแล้ว
อ๋อนี่พี่อยู่หน้าประตูอ่ะ
มันมีระเบิดไหม
เฮ้ยมีมานี่พี่บอกให้ออกมาห่างๆหน่อย อยู่ไหนอ่ะ
ประตูบ้านอยู่ไหนอะ
ไม่ออกมาถนนดิออกมาที่ถนนดิ
ไม่ใช่วิ่งอยู่ผมตูมนะ
ไม่รู้อ่ะออกมาที่ถนนไหน อยู่ไหนอะ
เนี่ยอยู่ถนนเนี่ย นี่ไง
อ๋อมานี่มานี่วิ่งมานี่เห็นปะ
สร้างคนเดียวเหรอเนี่ยวันเดียวเนี่ยนะ
ไปสร้างคนนี้
ไหน SUV พี่มัน
สร้างคนเดียว
ATV ไม่ใช่เหรอ
เออเออโทษทีโทษที เข้ามาเลยเข้ามาเลยตรงนั้นไม่มีระเบิด
พี่บัตรเขียวของอะไรเนี่ยมีบัตรเขียวด้วยไม่บ้าน
เฮ้ย
อ้าวมันปิดได้ด้วยเหรอ
A0
ที่ไหนไม่รู้ พี่เก็บมา
A0 โอ้โห
ไม่ได้แล้วพี่ไม่ได้แล้ว
A0
หรือว่ามันปิดได้แต่เปิดไม่ได้
เออไม่รู้ว่ะ อ่ะชนตีมันดิ พี่ชน สร้างตีแล้ว
เออ ชนพี่
ก็จะตีอะไรก็สร้างเอานะ
เนี่ย
แล้วมันสนไงวะ ถามจริงอะ
เว็บค้างไง ก็เดินไป
จอย
เออ
ก็
ไม่
ไม่
ไม่มี
ต้องให้เนฟออกตีก่อน
มีที่ อ๋อ
อ๋อมันอยู่ที่ใครอ่ะ
ลิฟต์เหรอ
ออกออก
เนฟมาสร้างตีเอง ตีซูก้าเอ้ยตีซูก้านำมาที่สี่เหรอ
อ่ะ เนี่ยพี่เชิ
ตีซูก้า
อินคือสควอตเนี่ยเหรอ
ญผมนะพี่ แซงพี่คอยเลยบอกเลย
เออมันเดิมดิ
อ่ะพี่ดูตี้ดิอ่ะดูตี้อ่ะ
เออ
ขิงก่อน
ไอ้เหี้ยคือที่หนึ่ง
ดู
ไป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 
เลยอ่ะ
นี่ไม่ได้
ไอ้เหี้ยคือที่หนึ่งเลยอ่ะ
สร้างตี เนี่ย
อ่ะไป
นี่ไม่ได้ตรงนี้ เดี๋ยวมึงดูแต่ละตู้แล้วก็จัดชื่อเลย
พี่ ไม่จำเป็นพี่เตียงไม่จำเป็นพี่
ทำไมอะ
อันนี้อาหารใช่ไหม มาผมทำหน้าที่
นี่ดูดีๆเลยอันนี้นี่หารแล้วก็อันนี้กระสุนกับปืนตรงข้าง
โอ้อันนี้อะไรเนี่ย
แล้วก็ตู้ข้างนอกคือแบบมึงดูเลยอะตู้ไหนพี่เตรียมไว้อยู่อะ
โอเคพี่ ได้พี่ ผมจัดระเบียบบ้านให้
จัดเสร็จแล้วนี่กระเป๋ามีอยู่
ไอ้ไง Armor Food ส่วนอันนี้
กระเป๋าเล็กนะ
แม็ก
นี่ชุดพรางมีอันนึงชุดขาวอะ
ได้พี่
เอาใส่ก็ได้
เดี๋ยวไป หาอุปกรณ์หน้างานเอาพี่
ปืนไปก็ได้นะ M9 เนี่ยมีอยู่อะ
อะไร
บล็อกพวกเนี้ย
อันนี้ ตั้งชื่อว่า G3 แล้วกันชื่อเดิม อันนี้อะไรเนี่ย อ๋ออันนี้
พวกเสื้อผ้า
AXE อ่ะ
อืม
ไปอันนี้อะไรนี่ อันนี้ อุปกรณ์
อืม
อันนี้ scrap นี่
ใช่ใช่ใช่แค่ปรับอุปกรณ์
เอ๊ะทำไมผม set name
แล้วสร้างเพิ่ม
เอ๊ะทำไมผม set name อันนี้ไม่ได้เนี่ย
อืม
เดี๋ยว set name อันนี้ไม่ได้
ได้ป่ะ ได้ทำไมไม่ได้
ทำไมผม set name ไม่ได้วะ
ไม่มีเนมวะ ก็ได้จำก็ได้นะตู้เนี้ย
จำ
จำเอา
โอ้ย
ข้างบนไม่มี
โอ้โหปากกาพร้อม <chuckles> พร้อมเลย
เออไม่ใช่ไงพี่ฟาร์มมาเยอะเลย
ผม ปากกาผม7 แท่งอะพี่ในรถอะ
ขาด เฮ้ยมันคราฟได้เดี๋ยวไปคราฟต่อ
แม่งหายหมดเลยอะ
มันคราฟแล้วมันมีเหนื่อยด้วยนะเว้ย
ใช่พี่เออผมมีไอ้เนี่ยอะไรอะไอ้นั่นน่ะลวดหนามพี่ นั่นน่ะมี9อันน่ะ10/10หมดเลยอะ
เอาเข้ามาใส่ดิ
ใส่อะไรพี่หายไปแล้ว
เอา
ในรถอะ <chuckles>
บอกทำไมวะ
ก็บอกพี่
มึงเอาของในตู้เนี่ยแล้วคราฟระเบิดดิมันคราฟได้ทีละสองลูกอ่ะ แล้วก็มัน
ใช้ปากกาใช่ไหมเอากี่ลูกพี่
จะเหนื่อย มึงคราฟได้กี่ลูกอ่ะคราฟเรื่อยๆอะ
มันใช้อะไรมั่งนะ
ใช้ปากกาแล้วก็ใช้เทป
ปากกาเทปดินปืน
เออแล้วก็
สแครปขวดน้ำ
เออ
ปากกาโอ๊ยไม่มีกระเป๋าพี่เดี๋ยวหยิบกระเป๋าก่อน
อ่ะ
เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวไปหาหน้างานหาหน้างาน
นี่ หลัง ตู้นั้นมีอยู่ ขาดอะไรวะ ปืนแคปปากกา
ของบ้านพี่ยังไม่เท่าของในรถผมอะ ยังไม่
แต่ตอนนี้มันมีป่ะ
ไม่มีแล้วหายไปแล้ว
อืม ก็นั้นอะ
พี่ออกไปอาบน้ำก่อน
แม่ง เสียใจนะพี่ เสียใจมากอะ ก็พี่สร้างอย่างงี้บนเขามันไม่จริงมาเนี่ย
ไม่เป็นไรอย่าไปหวั่นดิ หวั่นทำไมอ่ะ
อ๋อก็สวนเลยใช่ไหมพี่
เออสวนเลยมัดสวนเลย
เฮ้ย
คนจริงอ่ะ
อ้าว
แค่
อ๋อพี่ไกด์ไปไหนอ่ะ
ไม่หรอก
สอง
เขาไปแล้วไง
ใช่
เอ้าเหรอ มีขวานไหมหรอ ขวาน
อยู่ใน
ขาดอะไรวะ
ตู้ไหนอะ
อ้าวตู้นี้ไม่มี
อันนี้พี่สร้างหรือพี่คอยสร้างเนี่ย
อืม
มันใหญ่จังเลย <chuckles>
พี่ไม่ได้สร้างพี่ไม่ได้สร้าง
เฮ้ยคนเดียวเหรอพี่
เออคนเดียว
โอ้
ใช่ป่ะ นี่มันนี่เน็บมึงคราฟดิมึงเอากระเป๋ายัง เดี๋ยวพี่ให้ของ คราฟ พี่คราฟไม่ได้เรามันคราฟได้สองอันอ่ะ อืม
ถ้าแต่มันใส่ฮูดไม่ได้
คราฟ
อ๋อตู้ที่กำลังสร้างนี่คือตู้ใส่พวก toolbox นะพวกกล่องเครื่องมือ
คราฟระเบิดนะ ครับ เดี๋ยวเองจะคราฟได้แค่สองลูก
ไม่ผมคราฟไม่ได้หรือว่า Toolbox มันไอ้นั่น
แล้วเดี๋ยว ประมาณครึ่งชั่วโมง
Toolbox มันเหลือ9อะพี่
อ๋อนี่เอาทูวางขึ้นไป นี่ไปด้วย
อาได้แล้ว
เออคราฟได้สองลูกแล้วของขาดก็ดูเอาแล้วกัน ก็เก็บไว้ก่อนในตู้อะ เท่าไหร่นะเอ้ยเพิ่งสามเอ้ยเพิ่ง5 ทุ่มเอง
เออ ปากกาขวดน้ำปากกาขวดน้ำปากกาอยู่นี่ แล้วก็ขวดน้ำ
หกลูกแล้วตรงเนี้ยพี่ไปฟังอีกประมาณ เยอะอยู่ เนี่ยขวดน้ำก็มีตรงเนี้ย
อ้าวเหรอ
ดูดีๆข้างล่างปากกามีอันหนึ่ง
ครับ
ดินปืนก็มี
โอเคพี่2ลูกใช่ไหม
ใช่มันคราฟได้แค่ทีละสองลูกรอบพักไปมันครึ่งชั่วโมง
โอ้โฮ โอเค ของที่เหลือใส่ตู้เลยนะ
เออใส่เลย เบิร์เราใส่
ไปพี่ ไปงี้แหละผมใช้ถ่าน2ก้อนสตาร์ทรถก่อน น่าจะติดนะ
ไปไปไป รถใหญ่ไปเลย
อ้าวเหรอเออ
เนี่ยข้างหลังเนี่ย แล้วเอจูวีไปแล้วไปสองคนเองไปไป
เผื่อเก็บของเนี่ยพี่พี่จะเอาบังเกอร์เดียวเหรอหรือต่อบังเกอร์อื่นเลย
ได้หมดอ่ะเอาถ้า
เนี่ยไป A ไป A3 ไป A2 ต่อเลยพี่
โอเคไปเลยหลบเลย
แป๊บหนึ่งพี่ อะ อันนี้ไม่มีเลยใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ไม่มีเลย
ผมใช้2ก้อนแล้วกัน น่าจะพอนะ
ไปดูแปดเอาอ่ะ
โอเค2ก้อน2ก้อนเล็กอะ
อืม
น่าจะไหวแหละ
ที่ไม่มีแมทใหญ่มันเลยมันเปิดประตูให้ ได้ปะ
2ก้อนเอาอยู่
อะไรมันเลย
ลบช่องระเบิดออกนะทุกคน จะได้เวลาวางระเบิดจะได้ไม่เห็นกัน
เอาไปเบาๆไม่ไปแรง
มึงเห็นก็แย่แล้วไม่แย่แม่งอุตส่าห์วางอ่ะ
รู้เลยใครอยู่ไหนบ้าง <chuckles>
เออลบละลบช่องระเบิดออกไปแล้ว
ไป A3 ก่อน เฮ้ยเผื่อมันจอดแล้วเนี่ยเฮ้ยในบังเกอร์มีแบตอยู่ แบตมาได้
ไม่เป็นไรแค่นี้ผมก็สตาร์ทเสร็จแล้วเนี่ย
เออมึงเก่ง
<chuckles> อยู่แล้วพี่ไม่ต้องชม
มึงอยากขับรถไปพังอีกแล้วกันมึงเก่งอ่ะ
<chuckles> เดี๋ยวคันนี้ให้เลยเกินเลยพี่10 วันคันเนี้ย ไม่พังแน่
มันก็ดีถ้าไม่พังอ่ะ
ไปแล้ว เมื่อกี้เรื่องมันน้อยไงพี่แย่
เห็นใครอ่ะ เห็นมึงเหรอ
ใช่แล้วพี่ เอ้าทำไมมันผีระเบิดเอาประดิษฐ์มันไม่มีเนี่ย มีปืนไหมพี่
อ๋อมีพี่ยิงให้
เคลียร์ดิ
ผีไอ้อันนั้นมันเห็นพี่อ่ะ แป๊บนึงนะ
เฮ้ย หันมายิงหันมาหากูดิเฮ้ย
หุ่นมันเห็นพี่เฉยเลย
มันไม่เห็นพี่นอนมันไม่เห็น
เนี่ยพี่นอนอย่างนี้แหละแล้วมันเหยียบพี่ตายอ่ะพี่เศร้าเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ยนี่แม่งวิ่งตามผมมาวะพี่
มัน
แม่งหัวเราะใหญ่เลยอ่ะ
มันวิ่งไปแล้ว
พี่ขอ
มาเดี๋ยวพี่ยิงให้มีไหน
อยู่นอกรั้วพี่ แม่งวิ่งไปแล้วพี่มันไปหามันอยู่หลังผมเนี่ย
อืม
อ้าว
เอ้าไม่แตกแต่มันตายละ
ดีไม่ตาย
มาเลยมาเลย
มันกันอยู่เหรอวะ
เอาของแล้วเดี๋ยว
พี่ตี้เราตี้ไหนเนี่ย ฮอลซัน
ที่เออนั่นแหละ ชอบชื่อแบบญี่ปุ่นใช่ไหม
มันฮอลซันมันญี่ปุ่นยังไงวะพี่มันยุโรปไม่ใช่เหรอ
เอาไม่เอาไม่ใช่หรอ
อืม
โอเคโอเค
มันญี่ปุ่นยังไงวะ
ไอ้เคียนี่แม่งก็
มาดิไอ้เวร
อ่าหลบไปดิหลบไปดิ
อ๋องช่วยทำนี่หน่อย
สวยได้เสื้อแล้วได้เสื้อแล้ว
อ๋องตัดเอาแผ่นไม้6 อัน
เฮ้ยเดี๋ยวโอ้โฮสภาพเสื้อ เดี๋ยวค่อยมาใส่ตอนหานั่นเจอแล้วกัน
นี่เอาอาวุธไปปะนี่เอาไปไป
อ๋อ แต่ว่า
ชิบหายแล้วพี่
เอาปืนเอ้ย
นะ
เอาไปดิ
<chuckles>
นะ สร้างกล่องเหรอ
ไม่เอาแผ่นไม้
พี่กดรัวๆเลยพี่มันจะบางครั้งมันจะติดตี2ครั้งอะ
เอาแผ่น6 อัน
เออตาย
เนี่ยเอาอันนี้เอาปืนไปพี่ไม่ใช้ปืนอ่ะ เดี๋ยวนะ
พี่เก่งเหรอ
ปิด
ฮะ ใช่
พี่ไม่ใช้ปืนอะ
พี่ไม่เก่งอ่ะพี่ยิงไม่แม่น
อ๋อ
ไม่มองไม่ชัดว่ะ
พี่ให้ M9 แต่พี่ให้
มีเลื่อยไหม
.45 มาเนี่ยนะ <chuckles>
เออ มันไม่ใช่อันเดียวกันอ่ะ
มันใช้ 9 มมพี่
9 ม
เอาเหรอ
<chuckles> อะไรเนี่ย
เออช่วยกัน
J5 ใช้กับคอก
เฮ้ยไม่เป็นไรพี่
ช่วยกันอ่านจะเร็วเร็ว
เออไวอยู่
มีแม็กนึง
เฮ้ยไวเฉย
ใช่เหรอว่ามันไวเหรอวะ
ไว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 
อย่างนี้ก็ได้
ลองใหม่
หลังเข้าพี่หลังเข้า
แต่ลองใหม่ อ๋อกดผิดไม่ทันแล้วแหละ
เก็บ เหมือนเดิมอ่ะ ไม่ไหว
หาไอ้นี่เลยพี่
เลือดกูไม่ไหลไอ้เลือดกูไม่หยุด
ไขควงล็อกพิษ เนี่ยผมเชื่อฟังพี่เนี่ยผมเปิดทุกห้องเลยเนี่ย <chuckles>
เออมึงฟาร์มหายไขควงก่อน
เมื่อกี้ผมไปเปิดทุกห้องผมเห็นมีหมดเลย
เอ้า
เนี่ยทีนี้เจอเฉยเลย
ผมถอยให้
บอกว่ามันมี
ถอยให้โคตรไกลอ่ะไม่เดินมา
มึงเชื่อกูดิบางทีมันก็ไม่มีอ่ะแต่อย่างน้อยก็ต้องมีอ่ะ
เฮ้ย เนี่ยปากกาปากกงปากเกิงเนี่ยพี่
เก็บไว้เก็บไว้
ไอ้เชี่ยแม่งขึ้นโจมตี
เราจะสร้าง ร้อยลูก
ขอเก็บเลยครบยังขาดกี่อัน
หมดแล้วครบ
ใช้แบบไม่ประหยัดเลย
พอยัง
ครบแล้ว
โอเค
6นัดสุดท้าย
หมวก
ตู้นี้ไว้เก็บ
หนึ่ง
เก็บอะไรวะ
สอง
เก็บพวกอาวุธประชิด พวกเมเลีย
เอาเชี่ยกระสุนหมด
มีดปะ
พวกเลื่อยพวกอะไรพวกเนี้ย
มีด
นี่เอาพี่ไปเคลียร์หลังเข้ามาหลังเข้า
ติดป้าย
เราไปพี่นำเอง อาวุธนี่แรงเว้ยจริงๆอ่ะ นี่ฟาร์มเหรอ
แต่ถ้าเกิดพันลวดแรงกว่านะพี่
ก็นี่ไงพี่อ๋อพี่พันตะปูอ่ะ
พี่ใส่เกราะไหมเนี่ยใส่เกราะยัง
ใส่ไอ้ยพี่ชื่อแบต
มันนี่มันมีเกราะอ๋อนี่เกราะเล็ก
ใหญ่แหละ พี่ใส่แล้วปะอ๋อไม่ได้ใส่ไม่ได้ใส่ เดี๋ยวพี่ไป
ไม่ได้ใส่เหรอ
เออ
นี่พี่มีเกราะเล็กอยู่อะ
แป๊บนึง
นี่
ที่ไหน
เนี่ยพี่ที่พื้นอะ
อ๋อ มันฟาร์มหมดแล้วเนี่ย
ใช่ฟังหมดแล้วพี่
ทุกกล่องเลยนะ
ใช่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 
โอ้โหที่ระเบิดนี่เพิ่งเปิดได้ประตูอ่ะ กูแนะนำ มันอยู่ประตูเนี่ย
เฮ้ย
ไปลงมาก่อน
สามตัว อุ้ยเชี่ยมันตีหัว
เลือดติดกับเราอ่ะ
โอ้ย เชี่ยแล้วพี่
ฉีกเสื้อฉีกเสื้อ โอ้เชี่ยแม่งกูเหี้ยเหมือนกันวะ
โอ้ยตีหนึ่งไม่เป็นไรพี่
พี่ก็ไม่เป็นไรซีหนึ่งเหมือนกันแต่มันเยอะแล้วไง
เกยปืนแฟร์พี่กระสุน flare
เอามาดิบเลยเก็บไว้เก็บไว้ไปป่วน
กล่องล่างอ๋อ
อย่าลืมเก็บสกอตเทปด้วยนะ
ครับพี่
ไม่ใช่อะ
นี่อะไรเนี่ยแม็
เดี๋ยว
กก๊อก
เดี๋ยวพี่ไปฟาร์มใหม่ตรงนี้ก่อน ชื่อหมวกกันน็อกวะ
โอ้